วันนี้ลูกค้าสั่งเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด และให้ไปส่งให้เพื่อนที่บริษัทฟูรุกาวะประเทศไทยจำกัดค่ะ ชักช้าอยู่ใยแต่งตัวเลยสิคะ และนี่ก็เป็นเค้กวันเกิดที่ลูกค้าสั่งให้เพื่อนค่ะ เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนมสด รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัว มีวางขายที่หน้าร้านทุกวัน เข้ามาเลือกดูกันได้เลยจ้า ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงหน้าบริษัทแล้วนะคะ แต่ยืนรอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นคุณนกน้อยออกมาสักที สรุปคือ เรามาผิดประตูค่ะ ไปแล้วต้องรีบไปอีกประตูอย่างด่วน จากที่เราจะมายืนรอเจ้าของวันเกิดนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าของวันเกิดมายืนรอเราค่ะ ทำให้เจ้าของวันเกิดรู้ว่ามีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิด อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะมีผิดแผนผิดพลาดกันสักนิดสักหน่อย ไม่ว่ากันนะคะลูกค้าค่ะ มาค่ะมา คุณนกน้อยมารับเค้กวันเกิดเลยจ้า นกน้อยออกมารับเค้กวันเกิดแบบงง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 ง ยืนงงในดงกล้วย เราก็ปล่อยให้ยืนงงต่อไปค่ะ เราจะไม่บอกว่าใครสั่งมาให้ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ จากนั้นก็จับแต่งตัวเลยจ้า ว่าแต่ว่าสายสะพายเนี่ยสีกลมกลืนกับเสื้อพนักงานเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สวยเหมือนกัน มาค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาจุดเทียน ไม่ว่าแดดจะออก ฝนจะตก ลมจะพัด เราก็ต้องจุด เพราะเป็นคำสั่งจากลูกค้าว่าต้องจุด จุดให้ติด ไม่ติดไม่ให้กลับบ้านค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าคอนเซปต์เซอร์ไพรส์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณนกน้อย ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ บ๊าย